อุ้ยนี่น้องมินดาของเราก็กดหุ่นยนต์ปล่อยพลังวิบวับวิบวับให้กำลังใจพี่สาว <laughs> ลงลูกกดลงเห็นไหม นั่นแหละนั่นแหละ สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องมินดา สวัสดีเพื่อนๆยังคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องมินดาจะมารีวิวอะไรเอ่ย
บ้านค่ะ
บ้านอะไรจ้าบ้าน 3D ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไหนไหนไหนแม่ดูซิว่าบ้านของมินดาวันนี้จะต่อบ้านอะไร นี่เลยเพื่อนๆ A Farm House นะคะ เป็นบ้านฟาร์มนั่นเองอุ้ยว่าแล้วเชียวนี่ มีกระต่าย กระรอกอยู่บนหลังคา <laughs> โอ้นี่จ้ะมินดา เรารีบกันเลยเรารีบกันเลย
แต่น่าจะตอบบนหลังคา
ได้เรารีบต่อบ้านฟาร์มกันดีกว่า
แล้วก็กระต่ายตัวตรงนี้
จ้าจ้าไปกันเลยค่ะ เย
เย้
้ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าน้องมินดาพร้อมแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบบ้านนะคะ ข้างหลังจะมีวิธีต่อนะคะ
น่าจะเก็บ
มินดาแกะออกมาเลยนี่กางออกมาก่อน
ไม่น่าเก็บเองตั้งก่อน
กางออกมาเลยมินดาแกะเลย
น่าจะเก็บนี้ก่อน
จากแกะรั้วก่อนเหรอจ๊ะอุ้ยรั้วไหนแม่ดูสิโอ้แกะต้นไม้ไปแล้วเอามาวางไว้ด้วยกันมินดาไว้ตรงนี้ ตรงไหนอีก กดลงนั่นไงเก่งมาก
เอาอะไรอ่ะ
ตรงไหนอีกตรงไหนอีก อุ้ยกระเด็น <laughs> มินดาตามไปเก็บต้นไม้กระเด็นต้นไม้กระเด็น <laughs> มา องุ่นอุ้ยองุ่นเต็มเลยนะเนี่ยมันเป็นฟาร์มไง ปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์นะบ้านหลังเนี้ยอุ้ยอบอุ่นมากแม่ช่วยอันนึง นี่โอเค อุ้ยหลังคาหลังคาหลังคา ไหนหลังคาหลังคาโอ้นี่กระรอกกระต่ายลงมาหมดแล้ว หลังคาหลังคาใหญ่อุ้ยรั้ว โอ้หลังคา
ไป อันนี้
กดมาให้หมดเลยแม่ถือช่วย โอเคอีก อันนึงเก่งมากมินดาแผ่นที่สองแผ่นที่สองแกะเลย แม่ช่วยอันนึงนะ นี่
ไม่ช่วยอ่ะ
มินดากดโอ้นี่ตัวบ้านโอ้แกะง่ายเลยอันใหญ่ โอ้นี่
อันนี้ก็ด้วย
จ้า
อันนี้ก็ด้วย
ต้นไม้สวยเอากดลงเลยเดี๋ยวเราค่อยมาแยกกันนะโอ้รั้วเดี๋ยวแม่แกะให้อันนี้แกะยากมินดาเอาตัวบ้านนี่ จ้าลูก
เป็นกำลังใจอะคะ
กดเลยโอ้เก่งมากพี่สาวเป็นกำลังใจอยู่ด้านโน้นค่ะ นี่ต้นไม้ต้นไม้ อุ้ยมินดามีนี่ อะไรอะส้ม
ไม่
แตงฟักทองฟักทอง
ที่มันพูดผิดอ่ะ
แม่พูดผิดอันนี้นี่หน้าต่างหน้าต่างองุ่น กดลงโอเค
ไปนี้
ต้นไม้พุ่มไม้มินดาจ๋าเราเจาะทุกส่วน พร้อมต่อแล้วเพื่อนๆนี่เลย
ไป แม่จะอยากเจอ เรื่องสีดำใหม่อ่ะ
ได้ค่ะแต่เราต่อบ้านกันก่อนโอเคไหมคะ
แต่ของพี่ดำมันหมดแล้ว
จ้ะเดี๋ยวเราต่อบ้านกันก่อนเนาะ
ไปของ
มินดานี่เลยนี่เลยฝาบ้านอันแรกนี่มินดาจิ้มตรงนี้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  โอ้ยพี่เชอมีของเรากลับมาแล้วค่ะบอกว่าไปต่อสู้กับหุ่นยนต์จนเหนื่อยนะคะให้น้องมินดารับบทต่อกับหุ่นยนต์
ชอบบ้านหลังนี้อยากโตบ้านหลังเนี้ย
ได้จ้า อุ้ยนี่น้องมินดาของเราก็กดหุ่นยนต์ปล่อยพลังวิบวับวิบวับให้กำลังใจพี่สาว <laughs> อ่ะพี่สาวจ๋านี่นี่นี่
มันไม่เหรอ
นั่นแหละ
มันจะที่ไงที่ตาแดง
จับพื้นขึ้นด้วยลูกเอาพื้นขึ้นด้วย
แม่ตาแดง
โอเคเก่งมากอ่ะพี่ชามีจ๋าทีนี้จุดนี้ลูกจุดนี้
แม่ซื้อ
พี่ชามีจุดนี้มันต้องเป็นอย่างนี้นะลูกนะเนี่ยมันต้องกั้นห้องตรงนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมติดสิ ยกพื้นขึ้นด้วยลูกยกพื้นขึ้น
จำอะไร เดี๋ยว
ลงลูกกดลงเห็นไหม นั่นแหละนั่นแหละ นี่นี่นี่ฝั่งนี้ด้วยตรงพื้นฝั่งนี้เห็นไหมตรงนิ้วตัวเองน่ะ ให้มันทะลุลงข้างล่างมันจะได้ยึดนะคะล็อกไว้ พี่ชามีต่อไปตรงนี้ด้านหน้าเขาเลยนี่นี่นี่ เอ้ยเก่งมาก
เร็วมาก
นี่เร็วมากด้วย โอ้ต่อด้านนี้เสร็จแล้วอุ้ยตอนนี้ประมาณ 40% ค่ะ
ไหน
<laughs> ต่อไปเราใส่หลังคากันนะคะ
ใจใหญ่
พี่ชามีจ๋าหลังคาตรงนี้เลยจ้ะนี่นี่นี่ นี่นี่หลังคาส่วนนี้ เอาให้มันลงล็อกนะลูกนะ นั่นแหละนั่นแหละ
แม่จะไปต้องลองกดไข่อ่ะ
จ้ามินดา
ดาตั้งไหนอ่ะ คืออะไรอ่ะ
เอาทีละจุดลูก นี่เราได้หลังคาหนึ่งส่วนแล้วจ้ะ
แม่จ๋าดูดิ
ตอนนี้มินดาประจำที่แทนพี่สาวนะคะพี่สาวของเราไป action หุ่นยนต์ยิงพลังใส่มินดาอยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้ยปวดหัวหัวปวดค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> มินดาใส่หน้าต่างองุ่นตรงนี้
แม่มันมีแสงอ่ะ
จ้าหุ่นยนต์มีแสงจะสุดยอดไปเลยนี่นี่มินดาใส่ตรงนี้ นี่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  นี่นี่ เอาไปฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย นี่ค่ะเรียบร้อยนี่สองสาวของเราไปต่อสู้กันแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่จะต่อบ้านให้เด็กๆต่อนะต้องเสร็จค่ะวันนี้ต้องเสร็จนะต่อไปเราใส่นี่ระเบียงด้านบนกันค่ะ นี่ค่ะเราได้ระเบียงเรียบร้อย เดี๋ยวจะมีต้นไม้มาปลูกตรงนี้เด็กๆมันสวยมากเลยนะเนี่ย นี่มันอยู่บนหลังคา นี่ ต่อไปจะเป็นหลังคาค่ะ หลังคาส่วนที่สำคัญที่สุดเลย ด้านบนนะ ปิดนี่ ปิดทั้งบ้านเลยค่ะนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆ นี่แม่ใส่หลังคา ด้านบนสุดนะคะ เดี๋ยวจะมีปล่องไฟเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่จะไปถึงปล่องไฟนะคะ หลังคาเขา2จุดตรงนี้เนี่ย นี่ จะมีหน้าต่างชั้นลอยข้างบนนี้เห็นไหม แล้วก็เป็นองุ่น เดี๋ยวติดกันค่ะ มันต้องออกมาสวยมากๆแน่ๆเลย นี่เป็นไงคะเด็กๆ ดูจากด้านหลังบ้านนะคะ
Wow.
แล้วก็มาด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้าค่ะ หน้าต่างที่แม่ใส่เมื่อกี้นี่ ตรงนี้จะเป็นปล่องไฟนะคะ เดี๋ยวเราใส่ปล่องไฟต่อเลย นี่ค่ะปล่องไฟ แล้วมันจะมีที่ติดปิดข้างบนปล่องไฟนี้ด้วยเด็กๆ เพื่อยึดตรงนี้นะคะ ยึดตรงนี้ให้ติดกันนะ นี่เรียบร้อยแล้ว แล้วแม่ก็มาเห็นตรงนี้ค่ะ มันมีหลังคาเหลืออีก2อันนะเด็กๆ หลังคาเล็กๆอะ รู้แล้วว่ามันใส่ตรงไหน ก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ มันมีหลังคาปิดอีกด้วยนะ นี่เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ นี่ค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ หลังคาสีชมพู หลังคาซับซ้อน <laughs> บ้านหลังนี้หลังคาซับซ้อนเลยนะคะนี่ มีหลังคาเล็กหลังคาน้อยนะคะ เยอะแยะเลย นี่ยังไม่หมดนะคะเนี่ย ยังเหลืออีกนะคะ เด็กๆตรงนี้นะ <laughs> น้องมินดาตัวแสบมาแล้วค่ะ <laughs> นี่หลังคาที่แม่บอกนะ อีกหนึ่งส่วนสุดท้ายนะคะ นี่เสร็จแล้วเด็กๆ หลังคาส่วนสุดท้ายของเราสวยงาม
โตไปทำไมอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวติดตั้งรั้วกันนะคะ เด็กๆ รั้วยาวมาหลังบ้านเลยนะ นี่ได้รั้วหนึ่งจุดแล้ว
ไปตา
เดี๋ยวแม่มาต่อรั้วด้านนี้ค่ะเด็กๆน้องมินดาเตรียมติดกระต่าย
ตาตาตา
<laughs> กระต่ายกระรอกนี่ ได้แล้ว
ตา กระต่าย
รั้วของเรา
บอก
นี่นะจ๊ะ
อะไร ไอ้ที่
ไม่ใช่เฉพาะหลังคานะคะที่ซับซ้อน นี่มันมีหน้าต่าง
ทำ จะตามพ่อ
สวมตรงนี้อีกรอบนะเด็กๆ
จะตามพ่อ
ทับซ้อนอีกตรงนี้ค่ะ
ไป
แม่ติดหน้าต่างเข้าไปเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ตรงนี้เขาจะมีชั้นวางผลไม้อยู่หน้าบ้านด้วย นี่แม่มองเห็นละ
ไม่ได้ทำแม่
มันอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ยมินดา
น้องวางเอง
ได้อะมินดาอยากวางค่ะ เอาไปวางใหม่ลูก <laughs> ติดตั้งเลยมินดาติดตั้งผลไม้บนโต๊ะ
ไม่
เอาขึ้นลูกหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาจะได้ยัดลง
เชื่อ ไม่นอน
นี่เรามีผลไม้อยู่ตรงหน้าต่าง
แม่ไม่ นอนอ่ะ ฮะ
อะไรคะมินดา
ให้นอนอ่ะ
อ๋อกระต่ายกระรอกนอนหลับเดี๋ยวเตรียมตัวเข้าบ้านนะจ๊ะใกล้เสร็จบ้านเอ้ยบ้านใกล้เสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่มันมีต้นไม้อยู่บนดาดฟ้าตรงระเบียงนะคะ นี่สวยไหมเด็กๆ เห็นไหมจ๊ะอุ้ย farmhouse นะจ๊ะ บ้านฟาร์มนะ มีต้นไม้มีผลไม้มีสัตว์นะคะ อบอุ่นมากเลยอามินดา เอาต้นไม้ไปติด อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะแม่ยกขึ้นให้ ยกขึ้นให้ เออ นั่นแหละ จิ้มลง โอเค เก่งมากตบมือให้ตัวเองก่อน
ต่อไปนี้เหรอ
ตบมือให้ตัวเองก่อนให้เก่งมาก ต่อไปมินดาพุ่มไม้ นั่นแหละ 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 มินดาต่อไปต้นไหนอ่ะ
ตอนนี้
โอ้ ต้นไม้ต้นไหนไหนดูซิอู้สวยสวยสวยอ่ะติดให้เพื่อนดู นี่นี่ตรงนี้เลยนะมินดา นี่นี่ตรงนี้นะ นั่นแหละ นั่นแหละ มินดาโอ้ยตั้งใจมาก เก่งมาก
เป็นตั้งใจอ่ะ
โอ้ สวยมากเพื่อนๆ
Wow.
อ่ะพี่สาวของเรามาแล้วนางเอกชอบมาตอนจบอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ไหนๆก็มาแล้วนางเอก เอาต้นไม้ใส่ให้แม่สิจ๊ะ ตรงนี้นะคะ นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ลูก โอเคค่ะ เก่งมาก มินดาต้นไม้อีกอันนึงอยู่ไหน โอเค
นี่
อ่ะพุ่มไม้พุ่มไม้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ นี่ตรงนี้เลยเนี่ยข้างรั้วเนี่ย อ่ะแม่ยกขึ้นให้ มินดาจิ้มตรงนี้เลย
ได้ลองเต
อ่ะ
ไหน มันบอกว่านี่
ได้ไหมได้ไหมมินดา โอเค สวยงามโอ้ยเก่งมาก มินดาต้นไม้ตรงนี้อีกพุ่มไม้พุ่มไม้พุ่มไม้อีกนะต้นไม้นี่เลยนะ
มันบอกว่าต้นไม้อ่ะ
พุ่มไม้พุ่มไม้ดอกไม้สวยๆนี่เอาไว้หน้าต้นไม้เลย
ไม่ พูดสีอ่ะ
อุ้ยสวยงามเก่งมาก ต่อไป เจ้ากระต่ายน้อยที่รอคอย มินดาจองติดกระต่ายนานนะคะตั้งแต่ต้นคลิป <laughs> อ่านมินดากระต่ายกระต่ายตื่นยังเข้าบ้าน กระต่ายจ๋าเข้าบ้านแล้วมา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 ตรงนี้ตรงนี้เลย บ้านฟาร์มไงจ๊ะเลี้ยงสัตว์ด้วยแล้วก็ปลูกผักผลไม้ โอเค เก่งมากอ่ะสุดท้ายท้ายสุดค่ะ กระต่ายอยู่บนหลังคาบ้าน เอ้ย กระรอกแม่พูดผิดนะคะ กระรอกอยู่บนหลังคาบ้านนั่นเอง มินดาได้ยัง กระต่ายอยู่ตรงนี้ไปแล้ว แล้วกระรอก ได้ไหมจิ้มได้ไหม โอ้ยดูท่าต่อค่ะเพื่อนๆ ทุ่มทุนมาก ทุ่มทุนสร้างมากน้องมินดา <laughs> ได้ไหมจ๊ะ กระรอกอยู่บนหลังคาบ้านได้ไหม หน้าตาเคร่งเครียดมากตั้งใจมากไหนอะ
เนี่ย
อุ้ยกระรอกไปอยู่บนหลังคาบ้านแล้วพี่สาวมาดู นี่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 พี่สาวเห็นกระรอกมินดายัง โอ้นี่จ้าเพื่อนๆอยู่บนหลังคาบ้านเรียบร้อยเก่งมาก
ฐานอะ
นี่ บ้านน้องมินดาเสร็จเรียบร้อย มินดาไหนขอโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้ยสวยงาม อะไรน้องมินดา
ฟาร์มเฮาส์
มินดาบอก a farmhouse เก่งจังเลย นี่
สีแดง
สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเรียบร้อยแล้วค่ะบ้าน 3D A Farm House ของเรา
ฟาร์มเฮา
<laughs> ค่ะด้วยความวุ่นวายป่วนปั่นป่วนมากนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สองสาวจ๋าบ๊ายบายเพื่อนๆลูกบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
จุ๊บๆค่ะ สวัสดีค่ะ